สวัสดีค่ะพี่ณรงค์ปะคะ
ครับ ใช่ครับ
พี่สันบอกไปมาค่ะว่าพี่ณรงค์เนี่ยขายเต้าหู้ดำซึ่งนำเต้าหู้ขาวมาจากพี่สัน
ใช่ครับ เพิ่งจะโทรมาตะกี้ บอกว่าปลาจะมา
เต้าหู้ดำเป็นของดีโพธารามด้วยใช่ไหมคะโอ้โหแล้วไหนอะคะเต้าหู้ไม่เห็นมีเลย
ใช่ครับ อ๋อ อยู่ในหม้อนี่ครับ
อ๋ออยู่ในหม้อ
นี่ครับ
หูหม้อใหญ่มาก คือเวลามีลูกค้ามาซื้อเราก็จะเอาจากหม้อนี้ใช่ไหมคะ
เราก็จะ คีบจากหม้อนี้
คีบจากหม้อนี้อยากรู้ว่าก่อนที่จะมาขายเต้าหู้เคยทำอย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ครับ ก็แต่ก่อนแม่จะขายพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก แล้วก็อาหารจับเจี๊ยมอยู่ในตลาดนะครับ
แล้วทำไมถึงได้มาขายเต้าหู้ดำได้
ก็เต้าหู้ดำนี่มันก็เป็นอาหารเจอย่างหนึ่งอะครับ แล้วแม่เขาก็
อ๋อ
คิดค้นขึ้นมาปรุงสูตรอะไรเองลองผิดลองถูกมาตลอดกว่าจะได้สูตรนี้ครับผม
ปรุงสูตรเอง ก็คือเรียกได้ว่าเราเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยว่างั้นเถอะทำคนแรกเลย
เริ่มครับผม ครับ
ถ้าอย่างนั้นวิทย์อยากเห็นนะคะว่าหลังจากที่เขาเนี่ยมีการคิดค้นสูตรมันจะใช้ส่วนผสมเยอะมากแค่ไหนและวิธีการทำเต้าหู้ดำมันจะเป็นยังไง
อ๋อต้องเดี๋ยวต้องเจอด้านในครับ
พาปายไปดูได้ไหมคะ อ๋อต้องไปดูข้างในโอเคค่ะเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนดีไหมคะ
ครับผม ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนที่ใช้ในการทำเต้าหู้เรียกขออนุญาตเรียกว่าครัวละกัน
ครับ
นิดเราเห็นหลายหม้อมากมันคืออะไรบ้างคะพี่ณรงค์
ก็เต้าหู้ดำทั้งนั้นนะครับ มันจะต่างกันเรื่องเวลาครับ 1 วัน
เรื่อง
2 วัน 3 วัน อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะการต้ม1ครั้งก่อนจะขายได้ใช้เวลาถึง3วัน
อย่างน้อย3 วัน
อย่างน้อย3วันเอางี้อันนี้คือกำลังจะเริ่มใช่ไหมคะ
อัน นี้คือวันแรก
วันแรกอันนี้คือหลังจากผสมเสร็จแล้ว
หลังจากผสมเสร็จแล้วแล้วก็เป็นวันที่2วันที่3เป็นชุดไปครับ
แล้วหม้อด้านหลังเราล่ะคะ เป็นชุดคือเราจะต้องต้มให้ครบ 3วัน
ทยอย ครับผม
ถ้าไม่ครบรสชาติมันจะเป็นยังไง
ก็มันยังไม่สะใจเราอะ
อ๋อมันยังไม่เข้าเนื้อคล้ายๆอย่างนั้นเริ่มแรกเราใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง
<laughs> ยังไม่ได้ที่ของเราไง ก็มีน้ำตาล เกลือ ซีอิ๊ว
เดี๋ยว
อบเชย
เรา
ผงพะโล้ โป๊ยกั๊ก
เริ่มกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะอันนี้เป็นขั้นตอนในการใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป
นี่เรียบร้อยแล้วพร้อมเอาเต้าหู้ลง
เรียบร้อยแล้ว ต่อมา
ก็ เอาเต้าหู้มาเลย
พี่ณรงค์คะจะว่าอะไรไหมท่านหนูอยากชิมน้ำมันก่อน
ได้ครับ แต่ร้อนนะครับระวัง
เตรียมมาแล้วด้วยไม่ได้แล้วล่ะตักได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้คือวันแรก
วันแรก
ต้มเมื่อไหร่
ต้มกะทิเนี่ยเพิ่งจะเริ่มธรรมดาเช้ามืดเราก็ทำแล้วไง
รสชาติเหมือนน้ำพะโล้เลยอ่ะ ก็ค่อนข้างหวานนะคะคุณผู้ชม และอร่อยด้วย แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้าเนื้อกับเต้าหู้
มัน ถ้า ห้อง
วันหนึ่งเนี่ยประมาณที่เราเห็นมีประมาณ5หม้อใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าช่วงกินเจทำเยอะแค่ไหนคะ
ก็อย่างปีที่แล้ว 35,400 เท่าไหร่ไม่รู้มัน4 วันก็ขายหมดแล้วอะ
30,000
ครับเดี๋ยวเนี่ยมัน
พี่ณรงค์อันนี้ทำอะไรอะคะ
เวลาเราลงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคอยกดให้มันจมไงมันจะได้ซึมเข้าไปถึงข้างในน้ำอ่ะ
อ๋อคือเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆ
กดไปเรื่อยๆไม่งั้นมันหน้ามันจะแห้งแล้วมันก็จะไม่ซึมเข้าไปถึงข้างใน
อย่างนี้ทั้งวันก็คือมันยืนกดมีเวลาก็เดินมากดกดกดมันลงไปเราไม่มีการพลิกหรือ
ครับครับ ไม่
สลับ
ทำอย่างนั้นแตก
โอ้
ทำงานจะแตก
เออใช่เพราะว่าเมื่อกี
เนี่ยถ้าเราไปพลิกไปกลับอะไรเงี้ยเต้าหู้มันอ่อนอยู่มันจะแตก
้ขนาดตอนเราจับเรายังต้องแบบค่อยๆอันนี้ก็จะ
เนี่ยแล้วก็กดให้เขาจมข้างใน
ใช้วิธีการกดลงไปเท่านั้นเอง
กด
อันนี้ก็คือวิธีการกดอันนี้คือหม้อที่1วันที่1ไปดูวันที่2
ครับผม นี่ครับ
ลักษณะมัน
มันสีมันก็จะเข้มขึ้นไง
อันนี้เป็นวันที่2นะคะ
ครับ
นี่ โอเคอันนี้วันที่2อันนี้นะคะเป็นวันที่3ค่ะ เฮ้ย มันไม่เหมือนกันอะ
มันก็จะสีต่างจาก
ใช่
วันที่สองนิดเดียวแต่ว่าคือมันซึมเข้าไปถึงด้านในแล้ว
คือถ้าทำประจำคงดูออกเลยล่ะว่ามัน
ดูออกครับเนี่ย จะซึมไปถึงด้านใน
อ๋อคือข้างในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีดำด้วยเลยนี่เราก็เห็นแล้วนะคะว่าเราใช้เวลาในการทำถึง3 วันกว่าจะสามารถนำมาออกขายหน้าร้านได้
ครับ ครับ 3 วัน ครับ ครับ
ชิมดีกว่าเขาบอกมาว่าอร่อย
เดี๋ยวเชิญด้านนอกดีกว่า
ถ้าชิมอ๋อไปชิมที่หน้าร้านหลังจากของที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ยังต้องต้มอยู่
ชิม อ่าครับครับผม ครับผม
โอเคค่ะตามมาชิมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะแม่เล็ก
สวัสดีค่ะ
แม่เล็กนะคะ เป็นเจ้าของร้านเต้าหู้ดำแม่เล็กนะคะ รวมถึงเป็นเจ้าของสูตรแม่เล็กค่ะ แม่เล็กขายมากี่ปีแล้วคะ
40 ปีได้แล้ว
40 ปีบ้าแม่เล็ก38อยู่เลยจะขายมา40 ปีได้ยังไง <laughs> แม่ขายมาถึง40 ปี
อา
สูตรต่างๆแม่คิดจากไหน
อ๋อคิดเองค่ะ
คิดเอง
จ้ะ
ทำไมถึงเริ่มคิดล่ะคะแม่จริงๆตอนแรกแม่ก็ขาย
เมื่อก่อนนี้ฉันขายแผงลอยขายก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก
แล้ว
สารพัด แล้วก็เลยตอนนี้ ฉันเห็นว่าแหมโพธารามนี่ มันคนกินแจเยอะยายซิมเยอะ
คนกินจะเยอะ ไอซิมเยอะ
ก็เลยคิดต้มขึ้นมาค่อยๆต้มแต่ตอนนั้น
ค่อยๆต้มมาเรื่อยๆ
เออตอนนั้นยังไม่ดังอย่างนี้หรอก ขายอยู่แผงลอยขายนิดๆหน่อยๆหลังๆมาฉันก็ต้มไปเรื่อยๆจนขนาดเราสูตรของเราเนี่ย
หลังๆมาล่ะคะหลังๆมา
ใช้ได้แล้ว
แต่ว่ามีการลองผิดลองถูกใช่ไหมใช่ไหมคะ
ถึงจะ ใช่ จ้ะ
อ๋อทุกวันนี้ก็เลยโด่งดังมากขายวันหนึงได้หลายร้อยหลายพัน
ใช่ เออ
ก้อนเลยทีเดียวแม่เอาจริงๆนะ
อา
เดี๋ยวหนูให้แม่1,000แม่ขายสูตรให้หนูเถอะ
<laughs> ถึงว่าจะบอกไปเธอก็ทำไม่ได้
โอ้แม่
เออ เพราะเธอมันทำไอ้นี่มันใช้แรงเยอะ
ใช้เวลาใช้แรงใช่ไหมคะ
ใช้เวลาเออ ทุกอย่างเลยล่ะ
อ๋อ
เราต้องสนใจด้วย
สนใจด้วย
ฉันขนาดฝ่าจะหัดได้มาวันนี้นะ เป็นปีๆนะ
โอ้ใช้เวลาเป็นปี
ค่อยๆเออค่อยๆหัดมาต้มจนกว่าจะสำเร็จอะ
ทุกวันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งเหมือนทุกวันนี้ที่ขายดิบขายดีนะคะซึ่งแม่เนี่ยให้พี่ณรงค์เป็นคนทำแต่เจ้าจะมานั่งควบคุมเป็นอาซ่ออยู่ตรงนี้ทุกวัน
จ้ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณแม่ค่ะ
จ้ะ
วันนี้ที่รอคอยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาการชิมค่ะบอกเลยนะคะว่าในทุกๆครั้งที่ไปเนี่ยทุกๆคนก็จะใจดีนะไม้ชิมพี่ณรงค์ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะ
ครับสงสัยอยากทานมากเลยถ้า
โอ้โหมากค่ะมากค่ะพูดเลยขอแบบเต็มๆก้อนนะคะ
ได้ครับได้ครับ
นี่ไงนี่ไง ปกติเวลาที่เกิดว่าเขาทานก็คือเอาไปอย่างนี้แล้วก็ทานได้เลย
ทานได้เลยครับแล้วจะไปปรุงอาหารอะไรเราก็มีเมนูแนะนำให้ว่าไปทำอะไรได้บ้าง
โอเค ฉันแด นคุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่แค่นั้นที่นี่เขามีเมนูแนะนำ
ครับ
ไปจ่ายฟังนะคะ ยำเต้าหู้ดำ อันที่สองเต้าหู้ดำผัดกะเพราอันที่สามแกงป่าเต้าหู้ดำอันที่สี่เต้าหู้ดำผัดถั่วงอก คือจริงๆเมนูมันเอาไปทำได้เยอะมากๆเราจะพูดกันมากทำไมจะกิน
ทำได้หลากหลายครับ ค่ะเชิญเลยครับ
ขอทานหน่อย
นะฮะดำจากข้างในนะ
อ๋อ ใช้มือเลยไหมคะ
เดี๋ยวเราจะสอน
อ๋อใช้ส้อมใช้ส้อม จริงๆใช้มือก็ได้อ่ะ พี่ลองเตรียมส้อมมาให้น้องด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
นี่ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมพยายามเลือกชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ให้ดูก่อน สีข้างในก็จะคล้ำเช่นกัน ค่ะแล้วนะคะ
ร้อน <laughs>
รสชาติ เหมือน ไข่พะโล้ แต่เป็นไข่ขาว
อ่า
อร่อยมาก เมื่อกี้ที่เราชิมน้ำเนี่ยน้ำมันเหมือนจะหวานนะคะแต่ว่าพอเวลามาชิมจริงตอนกิน
เค็มมันจะออกเค็มหน่อย
มันเค็มนิดๆน่ะ
มันก็จะ พอดีอ่ะ
อร่อยอ่ะ ทำได้หลายอย่างมาก
คือเต้าหู้แทนเนื้อสัตว์ไง
ก็คือเวลาช่วงอาหารเจก็คือสามารถทานได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ทุกอย่าง ครับ ครับครับครับผม
พี่ณรงค์เคยใช้บริการในเต้าหู้ขาวของคนอื่นนอกจากพี่สันไหมคะ
มันใช้ไม่ได้อ่ะของ
ทำไมอะคะ
ไม่ทราบเขาใส่อะไรบ้างไง อย่างของเฮียสันเนี่ยเรารู้ว่าเขาทำแบบดั้งเดิมไม่มีสารกันบูดไม่มีแป้งใช้ถั่วเหลืองล้วน
อ๋อ เรียกได้ว่ามันยากตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลย
ๆครับผม
ในการคุมอุณหภูมิไฟต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงการใส่ส่วนผสมต่างๆก็ไม่ต้องมีการชั่งการตวงเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
ครับ
รวมถึงเต้าหู้ขาวนี้นี่นะคะก็เป็นเต้าหู้ขาวที่ไม่ผสมแป้งเลยเพราะว่าพี่
ไม่มีสารกันบูด
ไม่มีสารกันบูดด้วยเพราะว่าพี่ณรงค์เนี่ยไปดูเลยใช่ไหมคะว่าเขาทำยังไง
ครับผม ครับ ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ณรงค์มากเลยันะคะโอ้โหวิธีการทำค่อนข้างยุ่งยากจริงๆสำหรับช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะวันนี้พี่ดวงเนี่ยนะคะจะนำเมนูเกี่ยวกับเต้าหู้มาหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยผัดเต้าหู้ถั่วงอกเบื่อมากวันนี้ไม่ใช่ธรรมดาพี่ดวงและพี่กอบจะพาไปดูเมนูเรียกว่าเป็นเมนูอาหารโบราณของคนจีนแคะจะแคะอะไรแคะขนมครกหรือแคะอะไรต้องติดตามช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
คร บยินดีครับ
ขอชิมก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เห็นผมปุ๊บแน่นอนรอปกติรอกินรอกินไม่เจอใครเลย มานั่งรอนานแล้ว
อ้าวก๊อฟปายมาหรือยังครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่ดวงสวัสดี โอ้โหรอตั้งนานแล้วหิวเนี่ย หิวจะแย่
หิวแล้วเหรอแล้วปายไปไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวนะ กำลังออกจากโพธารามแล้วอีก10 นาทีถึงบ้านแต่ว่าขอ
อืม
อาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็จะขอปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เสร็จจะขอล้างรถล้างรถเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่างั้นมึงอยู่บ้านไปเลย <laughs> เขาบอกเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แหม เรื่องเยอะมาก แหมกระตือรือร้นจังเลยน้องเรานี่ไปดูถึงแหล่งเลยนะครับว่าวันนี้จะทำไอ้เต้าหู้ที่จะสอดไส้หมูสับ
ครับผม อ๋อพี่ดวงทำเต้าหู้เหรอวันนี้
ใช่ครับวันนี้
อ๋อ อะไรอะไรยังไงยังไงยังไง
เต้าหู้เนี่ยมันก็มีหลายอย่างเลยนะครับ
มันมีอ่อนมีแข็งมีไข่อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ครับผมอย่างที่เรารู้จักกันที่เราเห็นกันคุ้นตาในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมันก็จะมีอย่างเต้าหู้เหลืองอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งอ่อนทั้งแข็ง
ครับ เออ อืม
และที่สีเหลืองเนี่ยที่เขาใส่อะคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรฮะ
มันคือขมิ้นนะครับ ขมิ้นเนี่ย
ขมิ้นที่ทาตัวเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้
มันมีคุณสมบัติก็คือจะทำให้เต้าหู้เนี่ยมัน ไม่เสียเร็วนะครับบางทีเขาก็จะใส่เกลือด้วยนิดนึงจะออกรสเค็มนิดๆเกลือ
เออ มันเลยทำให้แข็งมาครับ
ใช่แล้วครับมันจะทำให้แข็งด้วยนิดนึงแล้วก็ทำให้เขาไม่เสียเร็วแล้วมีกลิ่นหอมของขมิ้น
อืม
ครับผม
ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาใช้ในการถนอมอาหารอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วถัดมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นเต้าหู้ขาว
ฮะ ครับ
เต้าหู้ขาวเป็นเต้าหู้อ่อนอันเนี้ยครับเป็นเต้าหู้ที่คนญี่ปุ่นชอบ
อืม
เห็นพวกผู้หญิงญี่ปุ่นที่เขาผิวสวยๆเนี่ยเขากินเต้าหู้อันเนี้ยกันเยอะ
อ๋อเหรอฮะมันมีผลอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับผม ใช่ครับมีโปรตีนแล้วก็มี เรียกว่าเป็นฮอร์โมนคล้ายๆลักษณะของฮอร์โมนเพศหญิงนะครับที่ทำให้ผิวของคนญี่ปุ่นที่กิน
เออ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าทานเข้าไปเยอะปั๊บ นิ้วจะมาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ใช่ปะฮอร์โมนเพศหญิงเงี้ยเหรอ
ถ้าผู้ชายก็กินแล้วผิวสวยได้ด้วยเหมือนกันครับผม
เอาเหรอ อ๋อได้เหมือนกัน
ฮะก็
โอเคโอเค
ใส่ในอาหารญี่ปุ่นเยอะ
ครับ
อย่างส่วนที่เราเห็นต่อไปนี่ก็คือเต้าหู้หลอดนะครับเต้าหู้หลอดนี่ก็จะมีทั้งอย่างเป็น
อืม
ถั่วเหลืองอย่างเดียวล้วนๆนะครับหรือจะเป็นแบบไข่ด้วย
อันนี้คนไทยคุ้นเคยเพราะว่าชอบทำแกงจืดกัน
ใช่ตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆคุณแม่ก็ต้มเป็นแกงจืดให้กินกันแล้วมันจะเป็น
อืม ครับผม
ลักษณะนุ่มๆกินแล้วเบาๆนะครับอันนี้ก็จะใช้เครื่องมือที่ทันสมัยหน่อยในการที่บรรจุในหลอดอัดในหลอดนะครับ
อ่าใช่ ฮะ ครับอ้าวพี่ก็เต้าหู้ก็ครบแล้วนี่แล้วไอ้ปลายไปเอาอะไรอ่ะ
จะมีก็เต้าหู้อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นเต้าหู้
อืม
original แบบดั้งเดิมเลยก็คือเต้าหู้ขาว
เหรอ เต้าหู้ขาว
ครับเนื้อจะแข็งๆนิดนึงนะครับ
ต่างจากตรงนี้อีกเหรอ
ใช่ครับจะเป็นแบบคนจีนแบบต้นตำรับทำเลยจากราชบุรี
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำ หยุกเหยียน
หืม
หยุกเหยียนครับเป็นเต้าหู้ที่จะสอดไส้หมูสับกับปลาบดที่เขาใส่ในก๋วยเตี๋ยวแคะ
อ๋อไอ้ที่คล้ายๆลูกชิ้น
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันจะมีชิ้นเนื้อมีแป้ง
มันมีแป้ง ใช่ครับเหนียวเหนียวใส่ข้างในนิดนึง
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่า
หยุกเหยียนครับ
ผมจะไม่เรียกเด็ดขาด
เป็นภาษา
เรียกยาก
จีนแคะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
เออโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่ทำเหรอ
ใช่ครับ
ทำอะไรนะ
หยุกเยียน
โอเคเอาไปทำสิไป
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าครัวกันครับ
เอาผมช่วย
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราดูวิธีการทำ
หยุกเยียนครับ
โอเค